มื้อนี้
อืม
อืม
ตรุ่มตรุ่ม
นี่แหละต้มต้ม
อ๋อ
ต้ม
บ่ เราเฮ็ดขายตลอดนะ
ต้ม
บ่ได้แม่นเฮ็ดลงตลาด เฮ็ดขายอยู่เรือน
ต้ม ต้มแห้ง
บ่ต้องใส่หยังตั่วซั้น เจ้าเอาไปจ้ำแจ่ว
เออไว้จ้ำแจ่ว
แม่นบ่
เฮ็ดแต่แจ่วขมนะ
นั่นแหละ
สี่สิบบาทเด้อแจ่วขมนี่พี่น้องต้มแห้ง อืมเฮ็ดแจ่วพี่น้อง แจ่วขมเลย โอ้
อ่าของนัวนัว
ดี ของนัวๆ
อืม
ดีน้ำปลา อืม สี่สิบบาทเด้อพี่น้องเบิ่งปริมาณ
อืม
บ่แม่นว่ามาถ่ายเพิ่นให้หลายบ่แม่นเด้อ
อ่า
ให้แนวนี้ประจำมันไผคือกัน ให้ทุกคน นี่ ได้แล้วเด้นี่ ให้ยายเราแกะ ให้ยายเราแกะอ๋อ ต้มแห้งต้มแห้ง นี่ ได้ครับสีสันตาแซ่บเนาะ
อืม เด้แจ่ว
สีสันแจ่ว เด้อพี่น้อง ลองซิมเบิ่ง เป็นอะไรตัว ต้มแห้ง อืม โอ้แซ่บแซ่บ เด้อพี่น้องใส่ใส่ ใส่เนี่ย อืม อืม ยอดเลย ใส่ อืม ขาแจ่ว กินขา อืม นี่แจ่วเนี่ย แจ่วขมสร้างขมเลย ทางขมเลย อันนี้คือแจ่วขมเด้อพี่น้องเด้อ แจ่วขม แจ่วขม ลองเบิ่งใหม่ เป็นอะไร อืม ขมขนาด
หาเฮ็ดไปสิ
ยอดสุดยอดอันนี้ก็หน่อไม้ครับพี่น้อง หน่อไม้ช่วงนี้มันเป็นช่วงหน่อไม้ไล่ หลายขนาดเลยเนี่ย เนี่ยหน่อไม้ เหนียว มามา
ก่อนก่อนจะกิน
แจ่ว อืม
ขมอยู่
ใส่
ขม
เล็มปลายนิดเดียวค่ะ ค่ะ
อืม
ไม่รู้นะคะ ถ้าเยอะอ่ะ
หน่อไม้
มีญาติเป็นตำรวจนะคะ
อืม
ค่ะ เล็มปลายนิดเดียว
เฮีย
อืมเดี๋ยว no worry ค่ะ ค่ะ นิดเดียวนะคะ อันนี้หน้าค่ะ
ไม่บอกเอิกมันเอามาแต่ไส
อืม
ไม่รู้นะคะ มีญาติเป็นตำรวจนะคะ
ผู้
โอ้เฮียบย่ายเล่าเนี่ย
นิดเดียวพอค่ะ สวยใช่ไหมล่ะคะ
ได้ครับพอได้ครับ
ไม่ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ ไม่ใช่พอได้ค่ะ
อืม คำใหญ่ๆ
เล็มปลายค่ะ
มันต้องฉีดน้ำครับ
ฉีดน้ำแค่ปลายสิคะ
มันเป็นสูตรของทางร้านครับ
ดีๆนะคะดีๆ อันนี้หน้าค่ะไม่ใช่ผม ขนตากันเห็นอยู่เนี่ย พอหรือยังคะ จะฉีดพอได้หรือยังคะค่ะค่ะ หืมถ้าจะฉีดแฉะขนาดนี้เอาน้ำมาเทเลยค่ะโถ อะไรคะเนี่ย
อืมอ๋อ ขึ้นไป อืม โอเคครับเดี๋ยวกินข้าวกันเนาะครับเนาะ